สวัสดีครับพี่น้องสุภูทุกคนครับผมพ้อกันอีกแล้วครับผมอีกหนึ่งคลิปครับผมมื่อนี้ผมพาทุกคนนะครับผมมานั่งป่าไผ่มาให้หนังมาหักหน่อไม้ครับผมมาหักหน่อไม้มาหักหน่อไม้พามาหักหน่อไม้ในป่าไผ่ครับผมมื่อนี้พอดีมาตอนนกไก่แวะมาหักหน่อไม้อ้อมครับผมอ่ะเดี๋ยวมื่อนี้ให้อาจารย์ชัยเป็นตากล้องให้ขอบคุณตากล้องครับผมเดี๋ยวเราจะไปหักหน่อไม้กันเลยครับผมว่าจะมีหน่อยมีหลายย่างมากกับพ่อเลยเนี่ยอันอันนอนี่กินได้ปะฮะเออพี่น้องนี่เบิ้ง แม่นบ่ล่ะนี่น้อยหยังล่ะนี่กินได้บ่ล่ะครับผมมั้งเออเนี่ยทำไมหยังวะ เออ เออ นี่ครับผม ไป ไปต่อครับ โอ้ยพี่น้องครับผม มาเบิ่งมาเบิ่งมาเบิ่ง โอ้ นี่ เนี่ย เออ เออ หักเอาเบิดเลย หักเอาเบิดเลย เนี่ย พี่น้องครับนี่ มามาครับผม นี่ เนี่ยหักเอาหักเอาเลยครับพี่น้องผม นะ อึบเออ อึบเออ เอาไปต้มเสริมครับนี่ โอ้ ฮะไป ต่อครับ มาต่อ โอ้คนหักเอาไหม นอนนี่เป็นไง ไม่ได้ครับมันจะนอน นอนสูงเลยเว้ย
โอ้ยเขามาหาเบิดแล้ว
บ่เห็นไหม นอนสูงครับ นี่นะครับทุกคน ได้อีกแล้ว ไอ้พยายามเอากล้องขึ้นสูงๆกันหน่อย เออประมาณนี้ ไปเดี๋ยวหาออกไปเลย หาตัวนก ยกไป อ๋อนี่ทุกคน เจออีกแล้วมึงนะ งาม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  อืม อืม เนี่ย นี่ฮะ เอ้ยห้อยผู้ใดหักเอากันนี่ ไม่ไม่ด้วยนี่ อืม กล้องมาใกล้ๆให้พี่น้องเบิ้งเสียงดัง เฮ้ย ถ้าผู้ใดหักเอาวันนี้ไม่นี่นะคือผมหัก
โห
คนหักบ่
อืม
เขาเจ้าบ่เอานอหน่อยเนาะ
เขาบอกน้อยๆเอาไปขาย
มันจะจะแซ่บมันบ่ไอ้บ่
อืม ซ้ำนี้แกล้งแสบ เขาเขาเนี่ยมาเห็น เขาตาบอด
ถ้าคนหักไปเห็นบ่
อืม
มัน
เออ
อ๋อ อย่างนั้นถ่ายคลิป
นี่นี่
อ๋อครับผมนี่เจออีกแล้วเจออีกแล้ว ตุ้งตุ้ง
โอ้ย
ไม่อย่างนอนนี่ เฮ้ยตากล้องไม่อย่าง
ไม่ไอ้ไผ่ปลา
ฮะ
ไผ่ปลา
อืม
บ้านเขาเป็นไผ่ไผ่เหลืองละ
ไป เอ้ยอยู่ที่หลังผมด้วย
โอ้อันนั้นนั่นนั่น
<laughs> ในยังวะนี่พี่น้องมา
โอ้ พัก โอ้ เออ
มามาครับผมพี่น้อง
โอ้พี่ เอลิ
นี่ครับผมมามาอึ๊บ เออนี่ข้อเลยต้มครับผม แซ่บๆต้มกินกับปนกับเกี๊ยวครับผมพี่น้องนี่
โอ้โห
เออ เนี่ยพี่น้องว่าไง นะงามครับผม อืม งามงาม
เราก็
นะ
เราก็ใต้แดดดิ ห่อนแห้งเลย อืม
เชื่อยังไง
โอ้
นี่ไอ้ตั้งกล้องดีๆนะกล้อง
เคลื่อน
กล้องอยู่ประมาณนี้
เคลื่อนยังไง อืม โอ้งามครับ งามงามงาม
นี่ แถมนี่ ไปต่อครับ
นี่นี่
อู้ใช่ไหม
นี่นี่สองเงา
กล้องไปไกลไหม กล้องยับอีก ลองแตะมาดูเห็นปะลองแตะมาดู <laughs> ใส่อาจารย์ใส่ให้ผมอยู่ในเฟรมกล้องพอดีนะ
เห็นเห็น
อ่ะอ่ะพี่น้อง บักใหญ่เลยนี่ เห็นไหม <laughs> นี่สองนอครับผม โอ้อีกหัวอีกหัวอีก เออ เออนี่ นี่นี่นี่ ท้ายเอามือหัก อืมโค้งงงๆอ่ะนี่ อืม อืม อืมสวยๆ อืม อืม อืมอ่า สวยสวยสวย สวย
เออตั้งลงใส่
ช่างวะ
นี่นะ
ต่ำไปเลยบ่
เออ
แม่นบ่
เงิน ไป
แม่นบ่ไอ้
เงิน นี่ละ ตั้งลงไป มันบ่นี่ดอก มันบ่ สู่เฮาดอก
สุดท้ายกัน
สวยสวยนี่
เออ
สวย
อืด แอด อืม
สวย
เยอะไปนะอยู่นี่นั่นแหละ
ยุ่งหลายเถอะ
ฮอนฮอนฮอนครับผมพี่น้องฮอนครับ เดี๋ยวไปข้างไง ผมว่าต้องขึ้นไปพุ่นเดี๋ยวลงไปนะ นี่ดิ
สิฮอดแล้ว
ตอนนี้เห็นน้องไม้ก็ไม่อยากเอาแล้ว
โอ้ย <coughs> นักหนาไปเรื่อยแล้ว
นี่ยังไง
หืม
ยังไง
ตัวเท่าบ่ล่ะ
เออ นอแบบนี้กินได้บ่
ได้อ้ายก็ยังสองสามหน่อ หน่อไม้กินได้เบิดนั่นล่ะ
บ่ตาย
โอ้ หน่อไม้เนาะ
เป็นตะแกรงมันเบาเลยเด้นี่
กินได้เบิด บ่ได้อยู่ ได้อยู่
แต่ไปแกงแบบนี้ กินไม้เนี่ย เห็นบ่เห็นเบิดเลย
นกก็ได้ขันวะ หึ
ฮะ
นกก็ห้าบ่ขัน เสียงว่าพี่เนียมบ่